หวะเราจังหวะเขาออกแล้วเราค่อยบอกทีหลังมันไม่โดนเขาเขาออกปั๊บเราจะเสียหลักทันทีจะออกอาวุธไม่ได้พอเขาออกเราต้องบวกออกต้องบวกเรามวยหมัดต้องออกแบบนี้เขายกปั๊บเราบวกทันทียกปั๊บบวกทันที
อ่า อ่าฮะ อืม คือยังมีจุดบกพร่อง
ยังมีจุดบกพร่องอีกเยอะครับผมต้องแก้ไขอีกเยอะ
คือ ถ้าเกิดเจอมวยที่เร็วๆวันนี้ลำบากนะ
ใช่เราลำบากรับตีนเลยเพราะว่า
อ่า
เราโดนทีกระเด็นโดนทีกระเด็นนี้ถึงยากครับผมมวยยังด่วน99ต้องถึงตัวอย่างเดียว
ครับอ๋อต้องเดินให้ชิดเดินติด
ครับ ต้องเดินให้ชิดครับผม
ชกคล้ายๆแบบไอ้เด็ดขาดเฉียบขาดอะไรประมาณนั้นป่ะประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมประมาณนั้นครับ
อืมเอาก็
แต่วันนี้ครับก็โชคดีแล้วครับ
อ่ะมีอะไรแฟนฝากแฟนคลับติดตามกัน
ครับครับ ฝาก FC ด่วน99ช่วยติดตามด่วน99อีกนะครับไฟหน้าแต่ไม่รู้จะโดนเจอใครครับยังไม่รู้ครับผม
เดี๋ยวรอทีมงานจัดให้นะวันนี้เป็นเซ็ต100,000
ครับครับผมครับ
บาท
ครับผม
ไม่รวมค่าตัว
ไม่รวมครับผม
โอ้โหฉลองได้เป็นเดือนโอเคยินดีด้วยครับยินดีครับยินดีด้วยยินดีด้วย
<laughs> ครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
พงศ์ขออีกนิดนึงครับพงศ์ เห็นเมื่อกี้นี้คู่ชกบอกว่ากรรมการจับไวไปครับพงศ์
มันไม่น่าไวนะครับก็กรรมการทำถูกแล้วครับผมกรรมการทำถูกเพราะว่าเขาโดนจริงอาการออกจริงใช่ไหมเพราะว่าช่วงนั้นจังหวะนั้นมวยเขาไม่โต้
ในมุมมอง
เขาห่อเขาจะทิ้งตัวอย่างเดียวช่วงนั้นก็โดนนะที่โดนท้องโดนท้อง
เขามอง ทีมงานก็บอกว่าเขามองว่าอยากได้กรรมการน่าจะนับให้โอกาสหน่อย
ไม่ เพราะว่ากรรมการเขาก็ดูถูกแล้ว เพราะว่าอาการเขาไม่โต้มวยนะ
คือ
แบบเขาไม่โต้เลยครับผม
นพงศ์เองก็มองว่าโดนสะสมมาเยอะ
โดนใช่มาโดนท้องโดนท้องก็อยู่ไม่ได้มวยเขาหยุดนานเรารู้ไงเพราะว่าเราก็วางแผนมาเราดูเขาชกเพราะเขาหยุดไป 2-3 ปีใช่ไหมเขากลับมาหายใจได้2ไฟ
ครับ
เขาหยุดนานเราก็ต้องมีท้องมีขามีท้องมีขาเพราะเขาโดนท้องเขามีอาการทุกครั้งแต่โดนหน้าเขาอยู่ได้โดนท้องก็อยู่ไม่ได้
ตรงนี้มันที่ทำให้เป็นจุดที่พลิก
ใช่ใช่ใช่
ที่กลับมาชนะ
ที่พักพลิกมาชนะได้คือว่าท้องครับ
อาชีพเท่าไหร่นพงศ์มี
อาทิตย์110,000 ครับผม
100,000 ต้องบอกว่าสไตล์การชกของด่วน99นี่ต้องมีอาชีพอยู่แล้ว
ต้องมี <laughs> ทุกไฟทุกไฟครับ
3 ยกนี้ ผู้ชกไปก่อนแน่นอน
ต้องไปก่อนแน่นอน
แล้วพงมีเทคนิคการสอนด่วน99ไงบ้างครับแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับ
ก็ พี่สอนนะอาจารย์สอนเนี่ยต้องการเน้นความแข็งแรง สมองอย่างอื่นไม่เป็นไรขอความแข็งแรงมึงหมดมีแรงเบียดสนุกมวย ถ้ามีสมองไม่มีแรงไปไม่ได้
วันนี้ ก็รู้สึกว่าทำได้สำเร็จ
ใช่ใช่ ทำถูกแล้ววันนี้
ครับผมครับน้องเป็นไงบ้างครับ
ทำภูมิใจแล้ว
ก็ชนะแล้ว
ชนะแล้วกินอะไรมาบอกพี่หน่อยได้ไหมร่างกาย
บำรุงถึงครับ
บำรุงถึง
ครับแล้วก็การฟิตซ้อมด้วยครับ
ที่ สำคัญเลยคือฟิตซ้อมแล้วบวกการกินอยู่
ครับ ใช่ใช่
บำรุงถึง ตอนนี้ทำสำเร็จแล้วอาชีพ100,000 บาทด้วย เบอร์หนึ่งนี่ เราคิดว่าเราเป็นไอ้100 ปอนด์นี่เราคิดว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งยัง
ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ
มีใครที่เราต้องปราบแล้วก็ขึ้นมายืนเบอร์หนึ่งในรุ่น100
ก็
ปอนด์นะ
น่าจะ พวกอย่างอะไร พวกเพชรทวีชัยอย่างเงี้ยครับ100 ปอนด์
คือตรงนั้นเราต้องผ่านเขาได้เราถึงจะยอมรับว่าเราเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จคนให้กำลังใจเราเยอะเลยด่วน99 ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเราไปต่อไปนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับวันนี้ทำได้แล้วครับไว้หน้าต้องดีกว่าเดิมครับ
ครับผมนี่ก็ยินดีด้วยครับผมครับยินดีด้วยครับน
ยินดีด้วยครับน้อง
ครับครับครับผมครับ
พงศ์ครับผมครับ
โอเคเดี๋ยวขอต่อหน่อยขอต่อ